วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ
วันที่ยี่สิบแปด
วันนี้ใช่เหรอ
ได้
อ๋อ วันนี้วันอาทิตย์ที่
<laughs> ใช่
ยี่สิบแปด นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับผม ตอนนี้เราจะไปหาผึ้งหลวงกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เราเห็นไปแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า เรามาสำรวจไว้ก่อนแล้วนะครับ คือเจอแล้ว
อืม
ไม่งั้นนี่ลำบากนิดนึง
<laughs> ลำบากนิดนึงเนอะ
โอเคครับผม ตามไปดูครับ
ไปวันนี้อันนี้มีน้องแซมแล้วก็
น้องใจครับ
น้องใจครับผม
ครับผม
ขาลุยเรานี่สวนกาแฟหมดเลยเนาะ
อันนี้คือเขาเก็บไปหมดแล้ว
อันนี้เขาเก็บไปหมดแล้ว
ครับผม
เหลือเฉพาะต้นมัน ปีนึงเก็บได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมแซม
อ่า เนี่ย พอหมดปุ๊บ ถ้าฝนมา เนี่ย
ครับ
เห็นไหมดอกดอกขาวๆนี่คือแห้งแล้ว
จะมีดอก แห้งแล้ว
พอแห้งปุ๊บมันก็จะมีลูกติด
อ๋อ ปีนึงเก็บ เก็บลูกกาแฟได้กี่ครั้งอะ
มัน มันเก็บได้หลายรอบ
เก็บได้หลายรอบ
อ่า พอ เพราะว่า เนี่ย อย่างตอนนี้คือออกดอกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ถ้าออกดอกมันสองรอบเงี้ย
สองรอบ
เราก็ต้องเก็บ ออกดอกก่อน มันก็จะสุกก่อน
อืม
พอเก็บไปรอบนึง อ่า ทิ้งไว้สักสองอาทิตย์ เราก็มาเก็บอีกรอบนึง
อ๋อ
มันก็ได้เก็บอยู่สองสามรอบอ่ะ
ครับ
จน จนกว่ามันจะสุกหมดอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อจนกว่าจะสุกหมด
ครับผม
โอ้โห กลางป่า <laughs> อันนี้ยังเป็นดอยช้างหมูบอยู่ใช่ไหมฮะ
นี่ อันนี้คือที่ อ่า
อะไรมากินมัน
ขี้ขี้ชะมด
อ๋อชะมด
กาแฟ กาแฟกิน มันกินกาแฟ
อ๋อ
ชะมด
อ่ะ
แล้วมันก็จะขี้ไว้อย่างเงี้ย
แล้วมันถ่ายออกมา กาแฟขี้ชะมด
ใช่ที่เขาบอกว่าแพงๆอ่ะ
ชะ เออ แล้วไม่เก็บไป เก็บมั่งอ่ะ
ไม่ เราเก็บแค่นี้ไปขายไม่ได้ไง
อ๋อ มันน้อยไป
ใช่
มันต้องเลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมอะเนาะ
ใช่ครับผมโอ้
ไหน
เห็นไหม
โอ้ย
ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
รังใหญ่มากโอ้ยอันนี้ อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่กว่าทุกอันเลยไหมเนี่ยโอ้ยรังใหญ่มากเลย
อันนี้น่าจะมีอยู่นะ นะ
จะไปดูรังผึ้งกันนะฮะนี่นะ
เปล่า ถึง ตัวใหญ่ถึงอยู่เชื่อ
รัง ผึ้งหลวง
อยู่นี่เล่าไว้เนาะ
กลางป่า วันนี้น้องใจเป็นคนขึ้นนะครับ <laughs> น้องใจนะ
น้องใจน้องใจ น้องใจขึ้นครับวันนี้
แล้วน้องแซมดูแลช่วย <laughs> วันก่อนนั้นแซมขึ้นนะ
กำลัง อ่า เตรียมชุดนะครับ
แซมชุดใส่เหมือนวันนั้นนะเนาะ
อ่า อันนี้ของพี่วีเนาะ
อ่ะครับผม
อ่า ต้องกันไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวถ่ายไม่ได้ ครับผม
<laughs> แล้วแซมใส่อะไร
นี่ผมใส่ชุดนี้
อันเดิมเนาะแล้วน้องใจ
ครับ น้องใจเอามาแล้ว
มา
ถุงมือพร้อมเตรียมมาเองเชือกพร้อม <laughs> โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยใจเนี่ย มืออาชีพมาก
ใจใส่แล้วก็ขึ้นไปก่อนเลยเหลือที่เหลือเดี๋ยวไอ้เนี้ย
อันนี้น้องใจเป็นคนเห็นไว้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหใหญ่มากอันนี้น่าจะยี่สิบลิตรมั้งเนี่ยถึงไหมยี่สิบกิโล
มันต้องดูว่ามันดูดกินไปบ้างหรือยัง
อ๋อเราต้องเรายังกะไม่ได้ต้องไปใกล้ๆ
ใช่ต้องต้องเปิดก่อนต้องเปิด ต้องให้ผึ้งหนีก่อน
อ๋อเปิดคือเอามือปัดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับผม
อืม ตอนนี้พี่แซมกำลังมัดรองเท้าให้น้องใจนะครับ น้องแซมกับน้องใจ <laughs> สายลุย <laughs> นักล่าผึ้งหลวงแห่ง
เดี๋ยวจะเอาตัวอ่อนก่อนเนาะ
เออ เอาตัวออกก่อน เวลาเอาน้ำผึ้งนี้นะ
ปาดสอง
ไปปาดข้างหน้าก่อนเนอะตั้งไปอ่ะ
อืม
พอปาดปุ๊บนะ ใจเอาถุงเนี่ย ซูบใส่แล้วก็ดึงมาอีกเลย
ดึงอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้ดึงขึ้นอย่างนี้เหรอ
เออ กดดึงมาหาเฮาไง
อืม
ซูบใส่ทั้งรังเนาะ
อืม
แล้วก็ปาดตั้งไปเอามีดปาดนิดนึงเนาะเพื่อมาถุงดึงเข้าไปได้อ่ะ
อืม อืม
อืม
ถุง
เดี๋ยวก่อน นี่เดี๋ยวนะ
อืม
มีสอนงานกันด้วยนะ <laughs> สอนงานกันด้วยนะเนี่ย
ท้องเลย
ตอนนี้น้องแซมน้องใจกำลังแต่งชุดนะฮะเพื่อที่จะ ปีนขึ้นไปแล้วก็เอาผึ้งหลวงนี่น่าจะรังใหญ่ที่สุดแล้วล่ะเท่าที่หามาที่ดูมานะครับ
พอแล้ว อยู่แล้วมันต้องแน่นนะ
ต้องช่วยกันสองคน
ป้องตัวนี้อืม
ถ้าคนเดียวเนี่ยมันไม่
เวลา เนี่ย
มันอาจจะหลุดได้ต้องช่วยกันนะฮะ
ถ้าไม่ไม่กดตัวนี้มันไม่หลุดนะ
นี่เหรอ
เอออืมแล้วก็ใส่
อุปกรณ์พร้อมทั้งอะไรเซ็ตทุกอย่าง วันนั้นเนี่ย อ่าน้องแซมเป็นคนขึ้น แต่วันนี้เปลี่ยนนะฮะเป็น
เอาถุงแค่นี้เหรอ
<laughs> น้องใจเป็นคนขึ้น
เอาเชือกไปก็พอเดี๋ยว
ที่ตกดูแล้วเนี่ย นี่มันจะดึงลั่นๆนะทีนี้ มันตัวเล็กนี่
เป็นไงบ้างพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับผมตอนนี้ก็พร้อมที่จะขึ้นแล้วครับผม
<laughs> พร้อมแล้วนะ
ครับผม
ทุกอย่างพร้อมเสื้อกี่ชั้นนะใจ
สองชั้นครับ
สองชั้น
ครับผม
หามาสองปีแล้วเนาะ
ครับผม
โอเคไม่กลัวแล้วมั้งกลัวป่ะ
ไม่กลัวครับผมไม่กลัวครับ
ไม่กลัวนะ <laughs> สังเกตว่ารองเท้าจะเป็นรองเท้าที่เป็นมีจักรหน่อยเนาะ
ไม่กลัวครับผม ครับผม
อ่าไว้ขึ้นไป
ไม่ใช่เป็นเหล็กโกครับต้นไม้ครับผม
อ่าโอเค อ่าน้องใจก็พร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวจะปีนขึ้นไปตรงนี้ เพื่อไปนู่นรังนู้น ครับวันนี้เนี่ยจะเป็นการหาผึ้งที่ใช้ไฟจุด เพื่อไล่ผึ้งด้วยนะครับน้องแซงกำลังใช้ กาบมะพร้าว กาบมะพร้าวนะฮะ เพื่อสร้างควันใช่ไหมแซม
ใช่ใช่เพื่อที่ไม่ให้มันตอมเรา
เอาไม่ให้มันมาตอมคนที่อยู่ข้างล่างนะ
ใช่ครับผม
อาจจะมีควันจะมีควันช่วยนะฮะครั้งนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมากๆเลยใช้ใบไม้มันจะอันนี้ไปใช่ไหม
ใบไม้มันจะหมดเร็วไง
อ๋อควันจะหมดเร็ว
ใช่
ถ้าใช้ใบไม้ควันจะหมดเร็วแต่อันนี้น้องแซมใช้ กาบมะพร้าวนะฮะ นี่ควันออกมาแล้ว
ระวังไฟนะแซม
ฮะ
ระวังไฟด้วย
อืม
แล้วก็ใส่ในที่ทำควัน แล้วก็ปิดฝา โอเค เราก็อยู่ใกล้ๆควันนี่ใช่ไหมอ๋อมีที่บีบด้วยไหม <laughs> ไฮโซ ตอนนี้น้องใจกำลังปีนขึ้นนะฮะ เก่งมากๆเลย เรามาอยู่ตรงบริเวณร่องน้ำ อันนี้จะเป็นร่องน้ำนะครับ เราไต่มาเพื่อจะดู ข้างบนต้นไม้น้องใจกำลังจัก แล้วก็ปีนขึ้นเรื่อยๆ น่าจะใกล้ถึงรังผึ้งแล้วนะฮะ ส่วนแซมก็ แซมทำอะไร
ทำให้มันเป็นควันครับ
เอาเป็นควันนะฮะ แซมก็จะทำให้เป็นควันนะครับผม
มีอีกรังหนึ่งนะเนี่ยใกล้ๆ
แซมบอกว่ามีอีกรังหนึ่งนะครับ ในขณะที่น้องใจกำลัง ปีนขึ้นบนยอดต้นไม้
เออตีข้างนั่นน่ะ แล้วก็ดึง
ตอนนี้ใจกำลังปีนขึ้นไปอยู่นะครับ เราก็ อยู่ด้านล่างกับน้องแซมเพื่อ ที่จะ รอรับน้ำผึ้งที่ใจเอามีดปาดแล้วก็หย่อนลงมานะครับ อันนั้นก็จะเป็นน้องแซม ตอนนี้ <laughs> ร้อนมาก ตอนนี้คือเหงื่อโชกมากเลย เรายังขนาดนี้แล้วใจจะขนาดไหนเนาะ วันนี้นี่ผึ้งไม่ค่อยตอมเรานะ เพราะว่าเรามีเครื่องพ่นควัน มันจะพ่นควันแบบนี้นะครับ แล้วเราอยู่ด้านล่าง ก็จะรอรับน้ำผึ้ง ช่วงที่เรายืนรอเราก็จะ พ่นควันไปด้วย รอบๆตัวเราเพื่อไม่ให้ผึ้งมาตอมนะ ตอนนี้ น้องแซมกับน้องใจก็อยู่ข้างบนกัน นู่นต้นไม้ เราอยู่ด้านล่างนะครับ เรารออยู่ด้านล่าง ขณะที่รอเราก็จะพ่นควันไปด้วย พ่นรอบๆตัว เพื่อ พ่นรอบๆตัวนะครับ เพื่อไม่ให้ผึ้งมันมาตอมเยอะเกินไปเมื่อวานนี้ตอมเยอะมากอะ ตอนนี้ น้ำผึ้งที่หย่อนลงมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำผึ้งกัน ครับ ถึงแล้วอยากพี่กำลังปีนขึ้นไปเอา
ไม่ต้องปีนไม่ต้องปีน
ฮะ
ที่อยู่ที่พื้นน่ะ
โอเค
เดี๋ยวปล่อยลงมา
อันนี้น้ำผึ้งนะครับผม ครับได้แล้ว กำลังเอาออกมา สองอุ้ยรังใหญ่มาก สองแล้วนะครับแล้วก็ แล้วก็สามโอ้โห ดูรังนี่ สามรังนะครับ เรียบร้อย
โอ้โห สุดยอด
บันไดลิง
ต่อยขา
ต่อยด้วยเหรอ
ยี่สิบกว่านัด
ยี่สิบกว่าตัว
อ่ะ
เอามันเข้าไปได้ไง
ไม่ตรงนี้มันบางไง
มันบาง
ตรงนี้มีแค่ถุงเท้าไง
โอ้
ก็เลยเต็มเลยเนี่ย
ยี่สิบตัวเลยเหรอทำไงทีเนี้ย
ไม่ต่ำกว่า
โอ้
ลงมานะครับผมถ่ายเลยนะครับ
โอ้น้องใจกำลังกำลังลูดนะฮะ โอ้โหโดนต่อยยี่สิบนัดนะครับ ไม่ต่ำกว่านะฮะแล้วไม่ปวดไม่เจ็บอะไรบ้างเหรอ
นิดนึงนิดนึง
นิดนึง เก่ง ดีนะฮะกว่าจะได้แต่ละลังมานี่
โอ้ย
เหนื่อยมาก ตอนนี้เราหาผึ้งกันเสร็จแล้วนะฮะ ก็กำลังจะกลับแล้ว
ครับผม
ไปอย่าไปดูที่มอไซค์ก็ได้ มี แสบก็จะแบก ลังผึ้งนะน้ำผึ้งแล้วก็อันนี้ไปน้องใจก็เดิน คือมันจะเป็นไร่ กาแฟแล้วก็เป็นป่าส่วนใหญ่นะฮะ ต้นสนนี่มันเกิดเองหรือมาปลูกกันนะ
ปลูกครับผมปลูกครับ
อ๋อปลูกใช่ไหม อ๋อ เพราะมันเยอะมากเลยนะ ลูกสนที่ว่าแซมขายข้างหน้าใช่ไหม อ๋อ
แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามีทุกต้นนะทุกสนเนี่ย
มันมีเป็นบางต้นเหรอ
ใช่ เนี่ยอย่างเห็นไหมอ่ะเนี่ยต้นสนเยอะแยะไม่มีลูกอ่ะ
เออใช่ มันมีเป็นบางต้นมันไม่ได้ดกทุกต้น โอ้วิถีชีวิตมากมาก
ข้างในนี้
ไหน
นี่เขาเห็นไหม
อ๋อ อันนี้คือไข่มันนิดหน่อยแต่มันมีน้ำผึ้งอยู่ใช่ไหมใจ
ครับผม อันนี้ไม่มีน้ำผึ้งน้ำผึ้งอยู่ตรงนู้นครับผม
แล้วอันนี้คือเป็นไข่มัน
นี่คือเป็นไข่มัน
เอาไปเอาไข่มันไปทำอะไรได้ไหม
นี่
ต้มต้มเทียน
เล็กๆนี่ อันนี้ขายต้มเทียนแล้วต้องแท่รางนี่ครับต้มเทียนครับ
เอาใช้รังมัน
ใช่ครับ
ประมาณนี้อันนี้น้ำนะครับหัวน้ำ
อันนี้หัวน้ำผึ้งเนาะ
ใช่ครับ นี่สวยมากนะครับอันนี้รังนี้แก่เต็มที่แล้วนะครับ
อันนี้มันดี
ครับผม
ผึ้งหลวง โอ้อันนี้ใหญ่มากมันเป็นชั้นๆอยู่นี่ใช่ป่ะ
ใหญ่ เนี่ยครับมันเป็นแค่สองฝั่ง อันนี้จะเป็น ครึ่งหนึ่ง
ครับ
อันนี้อีกฝั่งหนึ่งอันนี้อีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งหนึ่งเท่ากันใช่ไหมน้ำ
เท่ากัน ครับผมตอนนี้คือเราจะเคลียร์ไข่ แต่ว่าผึ้งที่อยู่เนี่ยมันก็จะไม่ทำอะไรเราอยู่แล้ว มันก็จะบินออก ครับผม
อ๋อนี่ดำๆเนี่ยเหรอ
ใช่อันนี้คือตัวผึ้งหมดเลยนะครับเนี่ย
โอ้
โอ้
อันนี้คือช่วงที่เราปาดครับผมมันก็เข้าไปกับน้ำ
มันก็จะเข้าไปอยู่ในถุงก่อนไง
ครับผม
มันก็เลยหนีไม่ได้
อ๋อ
มันก็เลยจะติดมากับไข่อย่างเงี้ย
แต่มันไม่ต่อยเราเนาะ
ไม่ต่อยแล้วครับเนี่ย
ไม่ต่อยครับผม
มันเป็นผึ้งที่ผึ้งโตใช่ไหม ผึ้งอ่อนๆอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ครับผม ไม่อ่อนครับผมไม่อ่อนครับอันนี้คือแก่แล้ว
แก่นี่แหละแต่ว่าพอมันอาบไงมันชื้นมันก็เลยมันเปียก
อ๋อ
ก็เลยดูดำ
เออเออมันเหมือนดำๆคนจริงผึ้งผึ้งมันแดงๆอะเนาะ
ใช่ครับ
ๆมันเหลืองมันเหลือง
ตัวผึ้งอะนะ
ใช่
แต่พอมันเป็นสีดำคือมันชื้น
อันนี้มันยังบินไม่ได้ไงเนี่ยมันชื้นไง
ชื้นไอ้น้ำ
อ่าใช่
น้ำผึ้งอะเนาะ
มันอับถุงมันอับ
อ๋อ
ช่วงที่เราปาดไข่แล้วมันตกไปพร้อมกับพอดีมันเกาะอยู่ที่ไข่ครับ
เกาะอยู่ที่ไข่
เราเอาถุงปาดแล้วถุงใส่มันก็ตกลงไปพร้อมกันครับ
อ๋อ แล้วเราก็มาปล่อยมันนะเนาะก็เอามาไกลๆรังมันหน่อย
ก็คือช่วงนั้นเราก็จะเอาออกก็ไม่ได้นะผมคือจะพวกมัดไว้ให้ลงมาข้างล่างครับ
อ๋อไม่ได้แล้วเพราะว่ามันติดถุงละ
มันติดถุงแล้ว
ความติดถุงแล้ว
ไหนมีดเอามาปัดเนี่ย
ท่านใดที่สนใจแล้วรังมันนี่ขายยังไงน้องแซมอ่ะถ้า
อ่าถ้าเราไปนั่งขายเองเนี่ยกิโลละสี่ร้อยอ่ะ
กิโลสี่ร้อย
ครับผม
ครึ่งโลก็สองร้อย
ใช่ครับขีดขีดขายบางคนก็ซื้อเป็นขีดขีดละสี่สิบบาท
คือปาดแล้วก็ชั่งกิโล อ๋อกิโลสี่สิบเขากินมาเยอะเนาะ
ใช่
โลละสี่ร้อยนะครับจะ นั่งขายเองหรือจะมาซื้อเอง
หรือว่าจะไปส่งให้แม่ค้าต่อก็ได้แต่ถ้าแม่ค้าขายเองนี่น่าจะอยู่สี่ร้อยห้าสิบอ่ะ
อ๋อ กำไรนิดหน่อย
ใช่เขาก็ต้องเอากำไรเนาะ
อืม
อืม
อันนี้จะเป็นรังผึ้งนะฮะแล้วผึ้งก็จะเกาะอยู่ผึ้งที่ติดมาจะเป็นสีดำๆหน่อย นะครับอันนั้นก็น้องแซมกับอ่ะกินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
นี่คือตัวอ่อนผึ้งนะครับผม
อึ๊บ
อืม
กินดิบได้
อืม
แก้พิษผึ้ง <laughs> รสชาติเป็นไงบ้างน้องใจ
อืม เปรี้ยวๆหวานครับผม
เปรี้ยวด้วย
เปรี้ยวๆหวานๆครับผม
หวานด้วยมันไหม
มันครับ
อันนี้เป็นรังผึ้งสดเลยนะฮะเคยที่เขาเปรียบเทียบไหมว่าดุเหมือนไปกินรังผึ้งมานะ <laughs> เขาไม่ให้เด็กกิน
อืม
ก็กลัวใหญ่ไปไหม กินได้หมดเลยเนาะ
ไม่เหมือนครับ เป็นไงครับ รสชาติเหมือนนมไหม
เออนม
ใช่
นมผึ้งเนี่ย อันนี้นมผึ้งใช่ไหม
<laughs>
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้
นมผึ้งก็คือตัวอ่อนของผึ้งนะแบบเนี้ยขาวๆนั่นนมผึ้งมีประโยชน์มากเลยนะขายกันโลนึงเนี่ยถ้าสั่งจากจีนเนี่ยประมาณสองพันห้า ห้าพันเลยนะใช่ไหมน้องแซมเคยเคยเห็นไหม
ใช่ใช่
นั่นนมผึ้งครับ อ๋อนมผึ้งคือคือตัวอ่อนของผึ้งนะฮะ ตอนนี้เรากินไปแล้วระวัง
ถ้า ถ้าจะเลือกถ้าถ้าแม่พญานี้มันจะเป็นอยู่ที่มันจะก่ออยู่แล้วมันจะใหญ่กว่านะ เดี๋ยวมันแห้งมันก็ใบของมันเอง
คือเขี่ยเพื่อให้เขาบินกลับรังนะครับ
กว่าจะแห้งก็สักชั่วโมงหนึ่งทีนี้
เพราะว่าจะมีแม่ค้าเขารับซื้ออยู่
แม่ค้ารับซื้อไปขายต่อนะ
ใช่ครับผม
ตัดนี่
ปาดเป็นชิ้นๆแล้วก็สวยดีเนาะ
นะครับ
สวยมากเลย
เอาอีกถุง
สั่น
นี่คือเรากลับมาถึงที่บ้านแล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะทำวิธีกรองน้ำผึ้งให้ดูนะครับ นี่คือผ้าขาวบางนะครับ
สองชั้น
ชั้นเดียวพอละ อันนี้มันโอเคอยู่ ทำงี้ไว้ก่อน
เอาถุงรองด้วยเหรอ่ะ
ครับ เพื่อที่เวลาเรา กรองน้ำผึ้งแล้ว น้ำผึ้งจะ หยดใส่ในถุงนี้เลยแล้วเวลาเราใส่ขวดมันจะง่าย
อืม มันไม่ต้องติดกับหม้อเมื่ออะไรเนาะ
ใช่ ไม่ต้องติด เพราะว่าอันนี้คือมันสะอาดอยู่แล้วไง
อืม
ถุงเนี่ย
ยังไม่ใช่ไม่ข้อมถามนั้นเลยล่ะ
เอาแบบนี้ เราต้องทำแบบนี้ฮะ
คือจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำผึ้งมันจะออกไง
อืม อันนี้น้ำผึ้งที่ผึ้งมาหยกๆเนาะ เมื่อกี้นี่เลย
ครับผม ที่ได้มาเมื่อกี้นะครับสดๆเลย
ฉีกออกแล้วก็สองชั้นเลยอ่ะแซม
ของช้างครับมันแตก ถ้าชั้นเดียวนี่เนี่ย
อืม เออแตกจริง
เราไม่ได้กินน้ำผึ้งหรอกครับมันก็จะไหลทิ้งหมดเลยนี่
ถ้าชั้นเดียวมันแตกได้ไงอ่ะ มัน มัน
มันโดนกิ่งไม้ไง
กิ่งไม้
กิ่งไม้
ตอนนี้เราเอาลงมาจากต้นไม้เนาะ
ใช่ใช่ใช่เราต้องระวัง อย่างไงก็ต้องใส่สองชั้นครับ
อืม ยังไงต้องใส่สองชั้น แล้วก็เทใส่ผ้าขาวบาง แล้วไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยเนาะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวให้มันหยดเองนี่ครับปาดจับถุงไว้
ปล่อยให้มันหยดเองเหรอ ปาดไอ้ให้
อ่าให้ให้มันตกลงไปก่อน
รัง ในตะกร้าเนาะ
อ่า
โอเค ไม่ต้องบีบไม่ต้องอะไรเนาะ
ไม่ต้องบีบเลยครับ
ปล่อยไว้เงี้ยเหรอ
ปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะผ่ารังก่อน
เอาผ่ารังเป็นชิ้นเล็กๆ
ไม่ผ่าครับ อ่าครึ่งครับผม
ผ่า
เอาผ่าครึ่ง อันนี้เป็นการสกัดเอาน้ำผึ้งจากรังมันนะฮะ บางตัวก็ยังไม่ตายนะ สังเกตดู
ตายครับ
บาง
ตายครับ
ตายไหม
ถ้าอยู่ในน้ำหวานเนี่ยตายไอ้ตัวนี้ไม่ตายครับ
<laughs> รอดตัวตัว
อันนี้มันน้ำผึ้งติดที่ตัว
เอา
คือน้ำผึ้งเนี่ย
มันอยู่
ถ้าไม่จำเป็นเนี่ย มือเราไม่ต้องไปจับ
เอาห้ามโดน
ใช่
เพราะว่ามันมี
เราจะเก็บไว้ได้ไม่นานไง
อ๋อ จะมีเชื้อราเชื้ออะไรใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามือเรามันไม่ค่อยสะอาดเนาะ
อืม
อย่าถ้าเป็นไปได้ไม่จับ
ไม่จับ
ดีกว่า
เอามีดดีกว่า
เป็นขี้ผึ้งนะครับ
ขี้ผึ้ง
ถ้าเราบีบใช่ไหม
อืม
นี่เราจะไปปนกับตัวนี้
อันนี้จะเข้าไป
อ๋อ ไอ้ขี้ผึ้งไอ้
มันก็จะเปรี้ยว
เอาขี้ผึ้งนี้ทำให้เปรี้ยวเนาะ
ใช่ นี่ครับอันนี้เป็นขี้ผึ้งนะครับ
เราเอาทิ้งเนาะ
นี่ครับผมถ่ายตรงนี้
นี่นี่ นี่
ชัด
เอาขี้ผึ้ง
เนี่ยครับ
อืม
นี่นี่เห็นไหมครับแดงๆพวกเนี้ย
เอาแดงๆ
ตัวส่วนตัวพวกนี้จะเป็นมันไม่ใช่น้ำนะครับตัวนี้จะเป็นขี้ผึ้ง
เป็นเกสรมันใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าเรากินได้เหมือนกัน
อุ้ยนี่สวยมากเลย เป็นหกห้าเหลี่ยมชัดมาก
นะ ใช่น้ำผึ้งมันจะอยู่ตรงเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆนี่แหละ
เออ ห้าเหลี่ยมครับ สวยมากเลยอ่ะ
นี่ครับผม
โอ้ในการสร้างรังมันก็ประณีตเหมือนกันเนาะ
นี่ปาดนี่ด้วย
เราต้องเอาไอ้อันนี้ออกครับ อุ้ยสวยมาก
อ่า
อืมดูอะไรนี่ อ่านี่คือ
นี่ครับมันเป็นชั้นอย่างนี้
อืม
นี่ฝั่งนู้นชั้นหนึ่งฝั่งนี้ชั้นหนึ่งครับ
มันมันนี่ อันนี้คือเป็นแผ่นที่ แบ่งกัน
เป็นคล้ายๆห้องแถวคอนโดเนาะ เป็นห้องห้องห้องอุ้ยสวยจัง
นี่ ตัวนี้มันจะแข็ง
กำแพง
แข็ง
เพราะว่ามันเป็นสองฝั่ง
ใช่ครับ
ครับผม
อันนี้อีกฝั่งนี่อีกฝั่งหนึ่ง
หอมจังหอมเนาะ
นี่ครับผม
หอมหอมหอม
หอมดอกไม้เนี่ย
มีเกสรดอกไม้อุ้ย
เอออยู่อยู่ใกล้ได้กลิ่นหอมมากเลยนะ
ครับผมเอาออกก่อน
นี่ตัดตัด
อันนั้นคือขี้ผึ้งใช่ไหม
ใช่ครับผมเพิ่งเอาออกครับผม
ใช่
อ่าโอ้ยสองนี่ชำนาญมากเลยนะเนี่ย ส่วนแม่มันติดก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่
ไม่เป็นไรครับผม
มันไม่ใช่ตัวอ่อนไงมันก็จะ
อ๋อ
ไม่ไปปนกับน้ำผึ้งอยู่แล้ว
อืม สังเกตว่าเขาจะไม่ให้โดนมือเลยนะ จะใช้ตะเกียบในการ
นี่ป่านี่โอ้
ใช่ใช่ใช่
คีบอะเนาะ
ตะเกียบนี้ก็ใหม่นะครับสองสามรอบเดียวทิ้ง
อืม
ทิ้งไว้อย่างนี้สักหนึ่งชั่วโมง
ครับ
แต่เราไม่ต้องรอถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ
อ่า
เพื่อที่จะให้ดูแบบ อ่า
ตัวอย่าง
ไวๆหน่อยเร็วๆหน่อย
อืม ครับ
คือดูตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยน้ำผึ้งมันจะหยดอย่างนี้นะครับ
อ๋อ หยดใส่อันนี้โอ้ยหยดใส่ถุง
อ่านี่เลยครับผมใสครับผม นี่คือ
อ๋อ น้ำผึ้งมันจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆหน่อย
ใช่ครับผม นี่ครับนี่คือวิธีการกรองน้ำผึ้งนะครับ
อืม
เราไม่ต้องบีบ
อืม
นี่เห็นไหมครับมันกำลังไหลอยู่ นี่ครับวิธีกรองน้ำผึ้งของผมนะครับ
มันจะหยดติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเนาะ
ใช่ครับถ้าถ้าโดนความร้อนมันก็จะออก
อืม
นี่ครับผม
ยกขึ้นแป๊บนึง
จากนั้นเรา จากนั้นเราก็
ยกขึ้นนิดนึง
เทใส่ขวดเนาะ
ไปถ่ายไว้อืม
<laughs> โอเค ยอดเยี่ยมสวยงาม
อืม
อ่า
โอ้โหเยอะมาก
นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนถุงนะครับ ส่วนพวกนี้เป็นกาแฟนะครับใครสนใจกาแฟก็ทักมาได้นะครับกาแฟกะลา
โลเท่าไหร่กะกะลา
พันธุ์อาราบิก้าตอนนี้เปิดตัวที่กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
กาแฟกะลา
ครับผม
กาแฟสามโลเท่าไหร่
กาแฟสารนี่กิโลละสองร้อยครับ
อืม พร้อมคั่วนะ
พร้อมคั่วนะครับ
แล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้คั่วนะต้องไปคั่วเอง
ส่วนกาแฟ อันนี้กาแฟกะลาต้องเอาไปสีอีก
ใช่ต้องไปสีสารอีกทีนึงนะครับ
กาแฟดอยช้างมูบเนาะหรือกาแฟลิเซ
กาแฟลิเชนะครับ
ลิเช
ครับผม อ่าส่วนถุงนี้เราจะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับเพื่อเพื่อที่ ให้มันไหลออกให้หมด อันนี้คือได้มาแล้วน่าจะมีประมาณสามขวด
สามขวด
สองขวดได้อยู่
อืม
อันนี้คือพร้อมที่จะ ขายแล้วนะครับนี่
พร้อมเลย อันนี้เก็บได้นานไหมเนี่ย ถึงปีไหม
เป็นปีก็ได้ครับน้ำผึ้งนี้ไม่เสียเพราะว่าเราไม่บีบ
อืม อืม เราไม่บีบ
ใช่เรากรองแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ แล้วก็
แล้วก็จะเก็บไว้ได้นาน
เจาะรูแล้วก็ใส่ขวดเลยเนาะ
ใช่ครับอันนี้คือพร้อมเจาะแล้วก็ใส่ขวดเลย
อืม
เอาเดี๋ยวใส่ขวดให้ดูนะครับ
ป่ะ ปาดรูนิดหน่อยเนาะ
อ่า
จากนั้นก็กรอกใส่ขวดเลย โอ้ กรอกน้ำผึ้ง เออมันใสดีเนาะมัน
ใช่ครับ
ถ้าเป็นผึ้งหลวงเนี่ยจะออกสีเหลืองนะครับ แต่ถ้าเป็นผึ้งโพรงนี่จะออกดำๆหน่อย
ผึ้งโพรงจะสีดำ
ครับผม
ต่างกันที่สี
ใช่รสชาติก็ต่างกันนะครับ
ผึ้ง อันอันนี้รสชาติยังไงผึ้งหลวงเนี่ย
อันนี้จะหวานกว่า
อันนี้จะหวานกว่า
แต่พูดถึงความหอมนี่ผึ้งโพรงจะหอมกว่านะครับ
ฟ้า
ผึ้งโพรงจะหอมกว่า
แต่ว่าผึ้งหลวงนี่จะหายากกว่า เอายากกว่า
ผึ้งหลวงผึ้งหลวงเอายากกว่า
ใช่ครับ แล้วก็ดุกว่าด้วย
อืม ต้องเสี่ยงชีวิตเหมือนกันนะเนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้ขวดเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าเราไปขายที่ร้านเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบครับ ถ้าเราไปขายที่ร้านนะนะ
ครับ
หน้าร้านนะฮะล็อกสิบห้า
ครับผม
ดอยช้างมูบ
เปิดฝาก่อน
เปิดฝาก่อนใส่ไม่ได้
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่จะได้ผึ้งป่ามาเนี่ย
เสี่ยงชีวิตอะเนาะ
ครับผม
อันนี้วันนี้ที่เราไปตีกันก็ได้มาสามขวดครับ สามขวด
สองอย่างนี้ น้ำผึ้งคนละอย่างนะครับ ขวามือนี้จะเป็นผึ้งโพรง
ผึ้งโพรงสีนี้
จะออกดำๆหน่อย อันนี้คือเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้นะครับ เป็นผึ้งหลวงจะออกสีเหลืองหน่อยครับผม
รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติเนี่ยจะหวาน แต่ว่ามันอยู่ที่คนชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหนแต่ว่าเป็นผึ้งป่าเหมือนกัน
อ่า อืม อืม
ความหวานก็ ผมว่าเนี่ย ผมเท่าที่ผมชิมเนี่ยมันก็หวานเหมือนกันนะครับ
หวานเหมือนกัน
ครับ มันอยู่ที่ว่า อ่าชอบแบบไหน
ชอบแบบไหน
แต่ อ่าถ้าหายากเนี่ยผึ้งหลวงนี่จะหายาก
ผึ้งหลวงหายาก
เอายากด้วย ตัวใหญ่กว่า ต้องปีนต้นไม้ ส่วนผึ้งโพรงเนี่ยไม่ต้องปีนต้นไม้ครับ มันอยู่ในโพรงที่ใกล้ๆอ่าใกล้ๆกับพื้นดินอยู่แล้ว
อืม
หรือว่า โพรงหิน โพรงดิน โพรงไม้ ที่เป็นโพรงเนี่ย คือ ผึ้งโพรงเนี่ยจะไปทำรังทุกทุกที่อ่ะที่เป็นโพรงนะครับ
อืม เอาแล้วจะไปเอามือล้วงเข้าไปเหรอเอายังไง
เราต้องไปเจาะรู
อ๋อ
อ่าถ้าเป็นโพรงหินเราก็ต้องไปทุบ
อืม
อ่าเดี๋ยวถ้าถึงเดือนห้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป เอานะครับ อ่าผึ้งโพรงตัวนี้ครับผม
ผึ้งโพรง ครับ
แต่ผึ้งหลวงนี่คือต้องเอาตั้งแต่ตอนนี้ครับผม
อ๋อเอาได้แค่ปีละครั้ง
ใช่ครับผม
อันนี้อันนี้คือผึ้งหลวง
ผึ้งหลวงนะครับ
สีเหลืองอ่อนหน่อย
ครับ ครับ
จะหวานแล้วก็หอม
ครับผม
ผึ้งโพรงจะหวานเย็น
มันก็หอมเหมือนกันนี่แหละครับ
หอมเหมือนกัน
เพียงแต่ว่าเราชอบแบบไหน
อืม
ครับผม เพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกัน
ครับ
โอเคนะครับ